สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Mawin Gamer เกอร์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งพวกเราในวันนี้จะมาต่อกัน EP 4 กันนะครับผมวู้ นะครับผม แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม 80ถึง85 แล้วก็ 90 แล้วก็ 91 นะครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับผม ถ้างั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผมมา let's go Oh my god my god โอ้ย ผู้ชายคนนี้รวย <laughs> โอ้โหปืนเงินนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ easy กับ medium กับ hard นะครับผม เราก็จะมาเอาอันนี้กันต่อนะครับ ไป let's go อันแรกเลยผมจะดูตรงนี้เลย ด้านหลังมีไหมมีนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สระว่ายน้ำนะครับผมทุกคนสระว่ายน้ำเดี๋ยวเรามาเอาดีกว่าปึ๊บ โอเคครับ จมน้ำ แล้วก็จะมาดูกันต่อที่ สถานรับเลี้ยงเด็กนะครับผมสถานรับเลี้ยงเด็ก เรามาดูกันว่าจะมีตรงนี้ไหม ดูโซนรอบๆนะทุกคนดูรอบๆแล้วผมก็เจออีกแล้ว ผมมากับโชคครับทุกคน ผมมากับโชคเฉย นะครับ มากับโชคเจอแล้วครับทุกคน แล้วก็จะไปหาอันต่อไปกันเลยดีกว่า ผมลืมบอกนะทุกคนไอ้ตรงท่อเนี้ยครับผมทุกคลิปที่ผมสอน ทำภารกิจ รับรถฟรีในแมป Brookhaven นะครับ ผมสงสัยท่อนี้มานานแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองปีนนะ ปึ๊บแล้วก็ผมจะไปเอานะว่ามันจะมีไหมนั่นไง โคตร ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วทุกคนเนียนมากๆ แล้วเราก็จะมาต่อกันดีกว่า มาดูห้องสมุดกันนะทุกคนมาดูกัน ชืบโอ้โห โคตรดวงดีอะทุกคนดวงดีจัดๆนะครับเก็บเลยครับ My God ตรงเสาว่ายน้ำมีไหมอ๋อเราดูไปแล้วลืมไป อันต่อไปนะผมไปดูที่โรงแรมนะทุกคนโรงแรมจะมีไหมไปดูกันเดี๋ยวเราขอปรับความวิ่งก่อน โอเคกว่าปรับแล้วนะครับผม ปึ๊บนี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวโดเรมอน <laughs> เจอโดเรมอนกลาง Brookhaven นะครับ จังหวะนี้เจอเฉย แล้วปึ๊บอาเชิบลบ เอโย เจอห้องที่เอ็กซเรย์นะผมอยู่ตรงนี้นะครับเก็บเลยจะรออะไรโอเคเก็บแล้ว คนนี้ ทีนี้ สงสัยมานานแล้วคลิปก่อนที่ผมจะมาดูเนี่ย ผมสงสัยอันนี้มานานแล้วผมทุกคนว่าตรงหลังเนี้ยมันจะมีไหม รู้ดีกว่า เจอของดีทุกคนนี่เจอแล้วเก็บเลยครับ แล้วเราก็จะมาดูอีกอันนึงนะครับทุกคน ผมมากับโชคอะ ดูตรงนายกนะครับทุกคนดูตรงนายกนะ ปึ๊บชืบ ใครเนี่ย เป็นชื่อนี่ไม่กว่า อย่าเพิ่งสนใจตรงนี้สนใจตรงนี้ก่อนเจอของดีเก็บ โอเคเก็บแล้วนะครับ สวยเลยครับ โอ้ my god ใครเปิดงานวัด อุ้ย วันนี้มันก็ใครเปิดงานวัดเนี่ยโดราเอมอนเหรอโดราเอมอน คนไทยหรือเปล่า เฮ้ยไปก็ <coughs> ไปหากันต่อดีกว่าทุกคนเรื่องชาวบ้าน เดี๋ยวนะอะไรตรงหมอฟันอะอะไรนะฟันอะไรนะฟัน
Yes, sir. Yes,
เดาถูกด้วยนะทุกคนว่าตรงนี้จะมีอะ
Yes, sir.
ผมเดานะ
Yes, sir.
ผมเดาแล้วถูกเฉย เก็บเลยโอ้ย ปีนก็ยังยากโอ้ 1 2 3 1 2 3โอเค ห้องสมุดมีไหมเอ่ยดูไปยังเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนห้องสมุดดูไปยังแต่โอเคดูไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูตรง book dinner กันนะทุกคน ผมดูหลายรอบมากตรงใต้นะผมสงสัยเนี่ยทุกคนเชื่อทุกคนใช่ไหมตรงใต้เนี่ย ผมมันน่าจะมีหรือไม่มีนะนั่นไง โชคดีจะจัดทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรา ไปกันต่อดีกว่า นะครับ ชึบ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 ดูในเซเว่นดีกว่า ตะกร้าสินค้าตะกร้าสินค้า what เซเว่นเปล่า ดูตรงนี้ นั่นไง จะเดินตูดูตรงนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วเผลอหันไปดูตรงนี้แล้วเจอด้วยนะทุกคนเก็บเลย อันต่อไปนะครับเราจะไปดูตรง ผับนะครับผมผับตรงนี้เลย Music Shop Dance อะไรนะครับ นี่ ขึ้นมาก็เจอเลยทุกคน อะไรเนี่ยครับ genius มาก ผมลืมบอกนะครับทุกคนจำไว้นะ ดูด้านในแล้วเจอ แล้วด้านนอกล่ะทุกคนด้านหลังล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันนะทุกคนตัดภาพไปตอนถึงด้านหลังร้านเลยนะครับไป let's go โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่หลังร้านแล้วนะครับทุกคน อยู่ตรงนี้ <gasps> เอ้ยโยผมเดา ไอ้ทุกคนเมื่อกี้นะผมเดินมาใช่ไหมเห็นแวบๆตรงเนี้ยแสงมันแทงตาแสงมันจ้าซะเหลือเกินเนี่ยทุกคน แล้วผมก็ปีนตรงเนี้ย เจอเลยเฉยทุกคนแล้วผมก็บอกทุกคนอ่ะเฮ้ยเจ๋งอ่ะ แล้วเราก็จะมาดูตรงมาร์คอาหารใกล้ๆกันเลยนะผมใกล้ๆกับผับเลยแล้วก็ใกล้ แต่ว่าปั๊มน้ำมันใกล้กว่านะทุกคน เปิด24 ชั่วโมงเราไปดูดีกว่า ทุกคนนะครับ ผมโคตรเหลือเชื่อจริงๆคือแป๊บเดียวใช่ไหมทุกคนผมหาเจอทุกคนผมอึ้งอ่ะ ผมอึ้งมากๆนะครับ ผมอึ้งมาก โอเคเก็บเลยนะคะทุกคนผมอึ้งมากๆจริงๆไม่น่าเชื่อว่าจะเจอเร็วขนาดนี้15แล้วอะทุกคนดูดิ15นะครับ เฮ้ยออกฮะออกจากการล่าสัตว์ มันเรียกว่าล่าสัตว์เหรอทุกคน เจออีกแล้ว <coughs> ผมเจออีกแล้วทุกคนหน้าเลยใช่ไหมล่ะครับ <laughs> เจออีกแล้ว เก็บดิครับ โอเคมา เดี๋ยวเราไปดูตรงสุสานกันนะทุกคน ดูตรงสุสานกันเลยดีกว่าว่ามันจะมีไหมเพราะมันวันฮาโลวีนด้วยทุกคนต้องดูตรงสุสานเนาะ อาจจะมี ปึ๊บ โอ้โหสีส้มเต็มหน้าเลยทุกคนเก็บเลยสิครับเต็มหน้าจอเลย แล้วก็ไปต่อไปดีกว่า ไปตรงห้องสอบสวนกันนะทุกคนไปตรงห้องสอบสวนตำรวจว่ามันจะมีไหมห้องแรกเลย ดูตรงนี้ก่อนนะ ไม่มีนะครับ ไม่มีเฉย อันต่อไป ดูตรงนี้อะเชิบไม่มีฮะไม่มีไม่มี จ๊ะเอ๋ตัวเองไม่มี จ๊ะเอ๋ไม่มี ไม่มี ดูตรงนี้สิ เจอละ คือเดานะทุกคนเดาเลย เดาสุ่มห้องแล้วเจอนะผมตรงนี้นะทุกคนตรงนี้เลยนะครับ เราไปดูกันอันต่อไปกันดีกว่านะครับทุกคนไปดูที่สนามบินกันดีกว่าเรามายังไม่ได้ไปดูสนามบินเลยนะครับ ดูดีกว่านะ อยู่ไหนเอ่ย โอ้ยเจอแล้วนะทุกคน เจออีกแล้วเจอทุกวันเลย มันก็โชคดีมากๆเดา โชคดีมากๆนะทุกคนโชคดีมากๆมาก ว้าวสิ โอ้จะขโมยรถใครอะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ ในโรงเรียนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในโรงเรียนกันเลยดีกว่านะ เหลือแค่ไม่กี่เหลือแค่6อันแล้วนะทุกคน6อันในโรงเรียนเจอปาร์ตี้อีกแล้ว ว้าวเว้ย ตึงตึง ในโรงเรียนโอ้โห ที่จริงนะทุกคนตรงเนี้ยมันน่าจะไม่มีนะทุกคนเชื่อไหม แต่มันมีอะทุกคน โอ้โห เจออีกแล้ว แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้มันจะมีนะทุกคน ไม่น่าเชื่อจริงๆนะทุกคน ไม่น่าเชื่อ โคตรเวอร์ครับทุกคนโคตรเวอร์ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะฮะ ตรงนี้ไม่มี เดี๋ยวเราไปดูตรงชั้นรถไฟอันอื่นกันนะครับ เนี่ยชั้นรถไฟตรงนี้ทุกคนเนี่ยชั้นรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้รถไฟฟ้ากันดีกว่านะฮะ ใต้รถไฟฟ้านี่ไงเจอแล้วเก็บเลยสิครับ เจออีก ตัดนิโกอิตี้อิตากิติกาอิตีอิโต ไม่ก็ โดเรมอน มันชัดมาก ชัดมาก เดินมาใช่ไหมทุกคนเห็นอะไรตรงสีเหลืองๆตัวเนี้ยมันทะลุนะทุกคน ทะลุ เจอเลยนะทุกคนเจอเลยนะ ทะลุแล้วเจอเฉย ปึ๊บโอเคเสร็จแล้ว นะครับเนี่ย รถไม่ก็ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันดีกว่านะชั้นโรงแรมเอ้ผมไม่แน่ใจว่าชั้นโรงแรมผมดูยังนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน ชั้นโรงแรมดูไปแล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวเรามาดูตรงลงรถสไป เอ้ย ไปรษณีย์กันนะผมแล้วก็มาดูตรงนี้ต่อนะครับตรงนี้ Are you serious ไหมนี่ครับเจออีกแล้วนะทุกคนเจอบ่อยมากครับ เดี๋ยวเราไปหากันต่อดีกว่านะ ป้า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 กันเถอะ เราไม่ได้ดูตรงไหนอีกเนี่ย อ๋อทุกคน ใช่ไหม ไอ้ตรงเสาเนี่ยมันอาจจะมีหรือไม่มีนะทุกคนผมยังไม่ได้ไปดูเสาเลยนะทุกคน มีหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูตรงเสานี้ก่อนเสาแรกเลยเสาหนึ่งไม่มี เสาสองไม่มี เสาสามไม่มี เสาห้าก็ไม่มีเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวไปดูตรงเสานั้นกันต่อนะครับทุกคน เสานั้นกันต่อดีกว่า นี่ ตรงเสานี้ไม่มีนะทุกคน เสานี้ก็ไม่มีนะครับทุกคน เสานี้ก็ไม่มี เดี๋ยวเราไปหาตรงเอ้ยเดี๋ยว คุณนะ อะไรแวบๆนะ โอ้โหเจอแล้วนี่ไงทุกคนเกือบชิ่งหนีแล้วนะเกือบชิ่งแล้วเกือบหนีแล้วเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้เก็บเลย โอเคเก็บแล้วครับผมตอนนี้เหลือ1อันแล้วนะเดี๋ยวผมขอคิดกันนะทุกคนว่าผมขาดอะไรไป โอ้เชี่ยวแล้ว ทุกคนเห็นตรงนู้นไหม ไอ้ตรงสีน้ำเงินตรงนู้นนะผมเนี่ยทุกคนอะ เรายังไม่ได้ไปดูกันเลยเราต้องไปดูกันแล้ว เป็นมันเขียนว่าอะไรอะ auto shop ใช่ไหมทุกคนผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะเป็น auto shop นะทุกคน auto shop ผมยังไม่ได้ไปดูเลยนะยังไม่ได้ไปดูเลยต้องดูตรงนี้ก่อน โอ้โห ยังสูงอ่ะทุกคน อันสุดท้ายนะผมตอนนี้ก็เจอแล้วนะทุกคนอันสุดท้ายเจอแล้วปุ๊บเก็บเลย โอเคนะครับผมตอนนี้เรา ก็ปลดล็อก ยานพาหนะมาได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงมาดูกันโคตรดุดันไม่เกรงใจใครนะครับทุกคน <laughs> เนี่ยผมทุกคนเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆรถนะทุกคนนี่ แล้วมันก็จะมีควันนะผมถ้าเกิดเราขับรถนะครับนี่ มีหนามด้วยเท่อะ เว็บแรกผมมองเป็น ออติมัสไปนะครับ <laughs> ออติมัสไปมันเหมือนเริ่มมากเลยทุกคนนี่ควันมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนนะนี่ใครชอบนี่ นะครับผมถ้าเกิดใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและเพื่อนๆที่มาร่วมทำคลิปกันกับพวกเรานะครับผมกับผมนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ